หลังจากที่เราได้รับชมวิดีโอ Time Lapse กันไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการจัดฉาก จัดแสง แล้วก็ใช้ Add-on เพื่อยกระดับให้ภาพ Render ของเราดียิ่งขึ้นนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการ Setting Render Engine นะครับ เปลี่ยนมาเป็น Cycle แล้วก็ Device เลือกเป็น GPU Compute นะครับ ส่วน Viewport นะครับ Max Sample ผมเซตไปที่ 250 นะครับ ตัว Denoiser ผมใช้เป็น OptiX นะครับ เพราะว่าใช้การ์ดจอ RTX ถ้าใครมีการ์ดจอ RTX ก็ใช้โหมดนี้ได้นะครับ ส่วนค่าตอน Render เนี่ย ถ้าเป็นพวกแก้ว พวกที่มันทะลุสะท้อนแสงอะไรเนี่ย คือมันตกกระทบของแสงข้างในเยอะนะครับ ผมก็จะใช้ Sample ที่ 1,000 นะครับ ตัว Denoise ก็เปลี่ยนนะครับ เป็น OptiX ได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ Light Path เรายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมาดู Color Management ตัว Working Space เราจะใช้เป็นLinear Rec 2020 หรือจะใช้เป็น ACEScg ก็ได้นะครับ แล้วแต่ Workflow เรานะครับ เราอย่าลืมนะครับ ติ๊กเอา Convert Color ออกนะครับ ตัว View Transform ก็เลือกเป็น ACES 2.0 จากนั้นผมจะเพิ่ม Collection ใหม่ ตั้งชื่อว่า Render ตัวนี้ผมจะเก็บเป็นพวก Prop ประกอบฉากนะครับ อันดับแรกก็เพิ่ม plane ขึ้นมาชิ้นลากมาด้านล่างนะครับ เป็นพื้นนะครับ แล้วก็เกลสัก 20 แล้วก็ apply เกลลงไปด้วย ตอนนี้เราจะใส่กล้องลงไปนะครับ กล้องเนี่ย ถ้าใครไม่ได้ใช้ add-on เนี่ย เพิ่มกล้องไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ Align Active Camera to View นะครับ ตัวกล้องก็จะถูกจัดวางหน้า viewport นะครับ ตามที่เราต้องการ ถ้าอันนี้สำคัญนะครับ ตัว focal length นะครับ หรือว่าความยาวนะครับของเลนส์นะครับ ถ้าเราอยากจะให้การ distort น้อยนะครับ เราก็ต้องใช้ ความยาวที่มากขึ้น หรือเราเปลี่ยนเป็น Auto Graphic ก็ได้นะครับ แต่มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือว่า Auto Graphic กับนะครับเป็นตัว Perspective การสะท้อนของแสงเนี่ยมันอาจจะต่างกันนะครับ ให้เราลองเลือกใช้นะครับ ตามสมควรนะครับ แล้วจะวางคร่าวๆก่อนครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว Viewport Shading มาที่แถบครับขวาสุด Render นะครับ ผมจะกดใช้โหมด Simplify ของ Hard Off มันก็จะลบพวกเส้นใน Viewport ไป ถ้าไม่มี Hard Off ก็มาปิดนะครับ พวกเนี้ยทีละจุดก็ได้แต่มันจะเสียเวลานะครับไอ้ตัวเนี้ยทำให้เลยนะครับ ปรับมาที่ Shader Editor เลือก World ผมจะเพิ่ม HDRI ลงไปตัว โดยจะใช้ HDRI ของ Substance 3D Painter นะครับ แล้วก็ปรับนะครับ ให้แสงเนี่ยมันยิงเข้ามาด้านนี้เพื่อให้ได้เห็น การตกกระทบแล้วก็ตัวเงานะครับ นี่คือดูคร่าวๆก่อน เราสามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับ มันขึ้นอยู่กับลักษณะแสงของ HDRI ตัวนั้นๆด้วยนะครับ ว่าเขายิงแสงมาจากทางไหนนะครับ ถ้ายิงมาทางด้านหลังเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้เขายิงมาทางด้านหลังซ้าย ก็แค่เปลี่ยนแสงใหม่ครับ อันดับต่อมาจะใช้ Material System ของ Sanctus นะครับ เพื่อลดระยะเวลาการทำ Material แต่ถ้าเป็นงาน Hard Surface เช่นตัวน้ำหอมตัวนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ยากอะไร เราสามารถใช้ shader ธรรมดาพวกแก้วพวกพลาสติกนะครับ เพียงแค่ว่าใน shader ที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยมันอาจจะมีมิติที่น้อยกว่าครับ เริ่มจากการใช้เป็นตัวแก้วนะครับ เป็นต้น glass นะครับ จะโชว์ให้ดูว่าตัว Simple Glass เนี่ยมันเป็น node group เนี่ยเขาจะ set up เอาไว้นะครับ ซึ่งมันจะมีพวก Math Node หรือว่าพวก node พิเศษเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ต้องทยอยศึกษากันไป แต่ถ้าใครคิดว่าอยากเสียเวลากับการทำก็ซื้อมาใช้ได้เลยครับ เราใส่แก้วไปแล้วนะครับ ตัวน้ำด้านในเนี่ย จะเลือก ใกล้เคียงแล้วกันนะครับ ให้เราดูภาพเน้นประกอบด้วยว่าตัวสีของ น้ำหอมเนี่ยด้านในเนี่ยสีมันอ่อนมันเข้มมันเป็นสี ไหนครับ รวมไปถึงส่วนประกอบอื่นอย่างเช่นในตัวที่เป็นโลโก้แบรนด์ตัวนี้เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นสีทอง อ่อนนะครับ ผมจะเลือกเป็น นี้แล้วกัน ก็ apply ไปก่อน เราทยอยนะครับ apply ไปให้หมด อันนี้ เป็นพลาสติกก็คือมันเป็นรูสเปรย์นะครับ ด้านในเนี่ย มันบางครั้งมันก็จะเป็นพลาสติก สีขาวทึบ หรือบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะ เป็นสีแบบ โปร่งแสงนะครับ เราก็เลือก ปรับ ขาว เลยนะครับ Transmission เนี่ย เราปรับให้มันน้อยลงหน่อยก็ได้นะครับ รวมทั้งตัว แท่งด้านในก็คือเป็น ตัวหลอดนะครับ ผมจะใช้ material เดียวกันกับ Simple Glass นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลอดข้างในเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ บางทีมันอาจจะมีพลาสติกใสก็ได้หรือพลาสติกขุ่นว่าถ้าเราใช้ มองดูคร่าวๆเนี่ยเรามองไม่ออกหรอกว่ามันเป็นพลาสติกว่ามัน แก้วนะครับ นั้นตัวฝานี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เราใช้เป็น พลาสติก ดำเลยก็ได้ เนี่ย ใส่ Surface Texture เนี่ยมันก็จะมี Texture ออกมานิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ลองปรับ แสงดูนะครับ พยายามหามุมแสงที่ ที่เรามองดูแล้วเนี่ยมันมี contrast ของเงาแล้วก็ฉากนะครับ อันนี้เราสามารถไปเรียนครับการจัดแสงจากหลักสูตรจริงเลยที่เราถ่ายภาพกันนะครับ คือเราเอาปรับใช้กันได้เลย เพราะว่าในการเรนเดอร์ใน Cycle เนี่ยจะจำลองนะครับ จำลองหลักการตกกระทบของแสงเนี่ยให้ออกมาได้ใกล้เคียงนะครับ ผมอธิบายก่อน ผมใช้ HDRi เนี่ยเป็นแสงรองนะครับ ไม่ใช่แสงหลัก คือเป็นแสงคล้ายๆเป็น ambient light นะครับ ก็คือที่ให้ฉากเนี่ยมันดูมีแสงขึ้นมาบ้าง ต่อไปนะครับ ผมจะเพิ่มแสงหลักโดยใช้เป็น area light นะครับ ปรับแกนขึ้นมาจะได้เห็นนะครับ ให้มันยิงเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับตัว 3D cursor อยู่ตรงเนี้ย ก็ปรับสาแล้วก็มาดูนะครับ เราจะเพิ่มความสมจริงด้วยการใช้ GOBO นะครับ GOBO ก็คือเป็นแสงคล้ายๆแสงธรรมชาตินั่นแหละครับ แสงเวลาเราจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันตกกระทบกับใบไม้เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเงาขึ้นมา แบบเนี้ยง่ายๆนะครับ ตัว Add-on Light Wrangler อย่างที่เคยสอนไปในคลิปก่อนๆก็ไม่มีอะไรยากเลย ก็คือเขาจะมีเป็น setting มาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะใช้ setting ตัวไหนครับ ตัว Beam Shape นะครับ ถ้าเรายิ่งตั้งสูงตัวเงามันจะชัดนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเบลอนะครับ เราค่อยๆเพิ่มไป เพิ่มได้แค่นิดหน่อยนะครับ จะใช้เป็นค่า default เขาให้มาเลยก็ได้ สมมติว่าผม เลือกเป็นเงา อยากจะเงามันเยอะเกินไปนะครับ น่าจะได้อยู่ เราใช้ GOBO เนี่ยจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจภาพ render นะครับ จากเดิมๆเนี่ยมันอาจจะดูว่า แบนๆแบนก็คือ อาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษ คือแบนอย่างนี้เลยเราทำการเพิ่มมิติให้กับมันนะครับ พยายามใช้ พวก Image Texture เนี่ยแต่ถ้าใครไม่มี Light Wrangler อย่างที่ผมสอนไปในคลิป จัดแสงรอบที่แล้วเนี่ยเราก็แค่ ครับ มาที่ไฟนะครับ Area Light แล้วก็เพิ่ม Image Texture อันนี้เป็นโหนด เข้ามาข้างในเนี่ย Texture อยู่ด้านใน ครับ เราก็แค่เพิ่มเข้าไปเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มโหนดให้มันซับซ้อนแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็น add-on ที่ต่อค่าออกมาให้เรา setting ด้านนอกนะครับ เราสามารถเพิ่ม Image Texture นะครับ แล้วก็ลากต่อมาที่ไฟ ตัวไฟเนี่ย Emission ได้เลย ครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ส่วนการ Beam Shape น่าจะ setting จากไฟ Area Light ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ บอกไป ต่อมาเราจะ มาที่ตัว พื้นนะครับ พื้นเราก็มีให้เลือกนะครับใน Sanctus มาดูว่า เราอยากจะได้โทน ถ้าเราไม่อยากให้ โทนมันดูเด่นไปกว่าตัว Product นะครับ เราก็ ใช้เป็นเรียบๆแบบนี้ ในส่วนของ Material นะครับ พื้นเราสามารถใช้ Displacement ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันก็จะเรียบๆแบบนี้ไปเลย ครับ แล้วแต่ความแรงของเครื่องด้วย เพราะว่า ตัว Displacement นะครับ เวลาใช้เนี่ย เราต้องทำการ เพิ่ม Resolution นะครับ ก็คือ ต้องเพิ่ม Geometry เพื่อให้มัน สามารถ ทำ Displacement ได้ แล้วเพิ่ม Subdivision เข้าไปอีก และ สิ่งที่ต้องเซตเลยนะครับ ต้องมาที่ตัว Material นะครับ Setting นะครับ ตัวเนี้ย จะไม่ได้อยู่ตรง Displacement and Bump ครับ แล้วเราก็ มาที่ตัว Subdivision Level นะครับ ปกติเนี่ยเราสามารถลากมันขึ้นไปเยอะๆได้นะครับ ก็ทำการ Scale Displacement เนี่ยลองใช้สัก 10 จะมี ก็จะมีแบบว่าตัวมิติมานิดนึงนะครับ แต่ถ้า texture ตัวนี้เนี่ย บาง texture อ่ะอาจจะขึ้นมาเยอะนะครับ แต่บาง texture อาจจะขึ้นมาน้อยอย่างเช่นความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวร่องตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ ยุบลงไปเป็นร่องแบบลึกๆอยู่แล้วนะครับ เราใช้ displacement อ่ะช่วยเพิ่มมิติได้นะครับ จากนั้นผมจะเพิ่มความน่าสนใจของฉากลงไปอีกนะครับ การก๊อปขึ้นมาอีก collection นะครับ ก็เลือก เปลี่ยนมาที่นะครับ ตัว transform pivot point ต้องเป็น bounding box center นะครับ ลากมันมาในแกน x นะครับ 5 องศา แล้วจะปิดครับ แล้วก็เพื่อโชว์เวลาเราถอดฝานะครับ มาปรับตำแหน่งไฟ GOBO นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ในฉากเราสามารถเติม prop ลงไปได้แต่ไม่ควรแย่งเด่นนะครับ ตัว prop เนี่ยเราสามารถไปโหลดมาได้จากเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าในกรณีนี้ จะใช้เป็น Asset นะครับที่ในของ Sanctus เช่นเป็นกองกระดาษเนี่ยเพิ่มเข้ามาเลย ก็ปรับขนาดมันนะครับ ในส่วนของขนาดก็ต้องให้ใกล้เคียงกับจริงมากที่สุดนะครับ ใส่มาแบบนี้เนี่ยในฉากเนี่ยก็ยังตัวกระดาษเนี่ยยังดูกลืนไปกับฉากหลังนะครับ เสร็จสิ่งที่ผมทำได้อีกอย่างหนึ่งคือการใช้ Depth of Field นะครับ หรือว่า หลังเบลอหน้าชัดนะครับ เพื่อเพิ่มความเด่นนะครับ ให้กับ ค้าแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวฉากหลังเนี่ยมันโดนเบลอออกไปนะครับ ความสำคัญเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงครับ ส่วนของตัว ค้าชัดขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือจุดโฟกัสเรานะครับ อันนี้คือ การ render แบบ ง่ายมากๆนะครับ ในส่วนของ การตั้งค่า Light Path นะครับ ถ้า เราดูแล้วนะครับว่า มันแสงตกกระทบเนี่ยโอเคนะครับ ในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่ม ค่าพวกนี้เนี่ยให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อให้มัน แสงเนี่ยทะลุได้ดีขึ้นนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ ในตัวนี้เราซูมเข้าไปใกล้นะครับ เราเบลอมันแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะ ให้ชัดขึ้น ตัว Product ที่2เนี่ยชัดขึ้นเราก็ต้องเพิ่ม f-stop ตัวนี้ถ้าใครที่ สายถ่ายภาพอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องสอนนะครับ รู้หลักการทำงานอยู่แล้วนะครับ ว่า เราต้องปรับค่ายังไงนะครับ หน้าชัดหลังเบลอ f-stop เนี่ยต้องเท่าไหร่นะครับ f-stop ยิ่งมากนะครับ พูดง่ายๆผมไม่ลงเทคนิคแล้วกัน ภาพก็จะยิ่งชัดขึ้น ยิ่งน้อยนะครับ ก็จะเบลอนะครับ ง่ายนี้เข้าใจกันยาก ตอนนี้ จะ Setting ก็จะมีตัว Resolution เนี่ย ใช้เป็น Ratio ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น 200% นะครับ File Format ผมเลือกเป็น TIFF นะครับ แล้ว Depth 16 บิต ครับ แล้วเราก็ ลองกด Render ออกมาได้เลยนะครับ ถ้า ใครที่มีเครื่อง ดีแรงๆเนี่ย ก็จะ Render ได้เร็วในงานประเภทแก้วนะครับ เพราะว่ามันจะใช้การตกกระทบของแสงมากกว่างาน ทั่วไปอื่นๆที่เป็น พลาสติกเป็นเหล็กไอ้นี่เนี่ยมันไม่มีการทะลุนะครับ ถึงจะมีพวก thin film เนี่ยจะไม่หนักเท่ากับการ render พวกแก้วนะครับ นอกเหนือจากที่ผมสอนไปนะครับ เรายังสามารถเพิ่มความสมจริงให้กับฉากไปได้อีกขั้นนะครับ อย่างเช่น ฉากตัวนี้ผมทำการ Set up Material ใหม่โดยส่งไปทำ Material ใน Substance 3D Painter นะครับ เรามาชมกันนะครับ ความละเอียดนะครับ ปิดตัว Depth of Field ก่อน จะได้เห็นนะครับ ตัว Detail นะครับ เวลาเราทำ Material ใน Substance 3D Painter เนี่ย มันจะมีความสะดวกมากกว่า เพราะว่ามันมีเครื่องมือให้ครบครันเลย เราสามารถทำการ Paint เนี่ยเหมือน Photoshop ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้เป็น Smart Material นะครับ ซึ่งเขาก็จะ Set up Material ต่างๆ มาโดยอิงจากของจริงเลย คือเขาจะทำได้เหมือนจริงมากนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็ใช้เป็นนะครับ เป็น Anodize ทอง แล้วก็มันก็จะมีเป็นคราบอย่างเงี้ย ถ้าเราซูมมาใกล้ๆ ถ้าเรา render แบบ close up shot เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัดสินได้เลยว่าคุณภาพของ Material เราทำมาเพิ่มมาเนี่ยดีแค่ไหนนะครับ มาดูนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้มันจะมีคราบออกไซด์นะครับ นี่นะครับ ตัวขวดแก้วก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มรอยขีดไปได้นะครับ แต่ว่าขวดแก้วตัวนี้รอยขีดข่วนแล้วก็รอยด่างนะครับ มันอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้งานตัวนี้เนี่ยอาจจะดูออกไม่ใช่งานแนวพรีเมียมแล้ว คืองานแนวพรีเมียมเนี่ยเราอยากจะให้ทุกอย่างมันดู clean นะครับ ก็สามารถปรับเป็น Glass ได้เหมือนเดิมครับ งานก็จะ clean แล้วก็จะดูดีขึ้นนะครับเหมือนกันนะครับ ผมใช้วัตถุนะครับ มาวางไว้เป็นพื้นหลังนะครับ เพื่อไม่ให้พื้นหลังเนี่ยดูเรียบเกินไปนะครับ แล้วก็ Depth of Field ครับเพื่อโฟกัสกับตัวขาหลัก อย่างหนึ่งนะครับ ตัวพื้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ Displacement เนี่ยในบาง PBR Texture เนี่ยเราสามารถใช้ตัว Displacement เพื่อเพิ่มความสมจริงได้นี้เนี่ยทำให้ดู ถ้าเราไม่ได้ใส่ Displacement นะครับ สมมุติปิดกั้นไปอ่ะเป็นเรียบๆแบบเนี้ย มันจะไม่ถูกยกขึ้นมา เปิดมาครับ เนี่ยจะดูเป็นดูจากไกลๆนะครับ ก็จะดูเป็นตัวหินอ่อนครับ pattern หินอ่อนและเหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะจัดแสงจัดฉากยังไงนะครับ ที่มันเป็นคีย์หลักนะครับรวมไปถึงนะครับ ถ้าเราซูมมาดูด้านในเนี่ยก็จะมีฟองอากาศด้วยตัวฟองอากาศเนี่ยผมก็ใช้เป็น Geometry Node นะครับของ Sanctus Library เหมือนกันนะครับ ตัว Sanctus Library เนี่ยใครสนใจนะครับ ให้รอนะครับช่วงเทศกาลลด Cyber Monday นะครับปลายเดือนนี้น่าจะวันที่ 8 นะครับ เขาจะมีทำลดนะครับ ผ่าน Super Hype ครับ เนี่ยซื้อมาเก็บไว้ได้เลยเนี่ยผม approve เลยว่ามันเป็นตัวที่ครอบคลุมการใช้งานจริง ๆ นะครับ แล้วก็มี expansion ตัว Liquid Work เนี่ยเป็น expansion นะครับสำหรับน้ำนะครับ แล้วก็ยังมี expansion อีก 2 ตัวที่ออกมาก็คือเป็น Woodwork ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานไม้ครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับงานตัว exterior แล้วก็ interior นะครับเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาเราไปได้มากนะครับ